เข้า แล้วก็ ไป เอามาแล้วเหรอ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Newton วันโนนา นะครับวันนี้ก็จะมา เล่น Minecraft เป็นเอาชีวิตรอด Minecraft กับ ซีรีส์เกมนะครับทุกคนได้ยินผมไหม นะครับแต่ซีรีส์เกมนะครับ เราจะเข้าช้านิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมลง add-on มาครับไม่ใช่ add-on สิเขาเรียกว่า Texture Pack นะครับ เขาเรียกว่าแสงเงานะครับแสงเงาแสงเงา ผมได้ทำการลงเอาไว้ซึ่งโทรศัพท์ผมแหลกนิดนึงนะครับก็อย่าว่ากันนะครับ ผมแหลกนิดนึงนะพอลง เพราะผมนั้นลงมดนะครับ โอเค โอเคมาแล้วนะครับ ว่าจะมีเสียงแบบนี้บ้างนะครับก็ อย่าว่าผมเลยนะทุกคน โอเคนะตอนนี้เราก็เข้าเกมมาแล้วนะกระตุกนิดนึงนะครับ มีการกระตุกแถมมาให้นิดนึงนะนี่จะเป็น texture pack ของผมเองนะครับ โอเคอันดับแรกของเราก็คือต้องตัดไม้ใช่ไหมทุกคน ไม้ ตัดไม้โอเค แล้วก็ตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้ แล้วก็ตัดไม้ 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 พอเถอะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงแสงโทรศัพท์ผมมันไม่จ้าแป๊บนึง เกนะครับตอนนี้แสงโทรศัพท์ผมมันก็จ้าแล้ว โอเค อันนี้จะเป็นน้ำใช่ไหม อัลบฟู โอเคนะครับต่อมาแล้วก็สะ แล้วก็หาทำเลดีๆสร้างบ้านนะครับ เอาตรงนี้เลยแล้วกันมีอ้อยให้ด้วย ใครมาปลูกอ้อยไว้ตรงนี้เนี่ย เก็บก่อนเก็บอ้อยเก็บอ้อยอ้อยเก็บอ้อย ทำไมอ้อยมันเป็น สาม ดี แบบนี้ล่ะ งงมากเลย เก็บอ้อยเก็บอ้อยแล้วเราก็จะสร้างบ้านนะครับ สร้างบ้านด้วยดินดีกว่าเนาะ ดีสุดละดิน เนี่ยสร้างบ้านด้วยดินนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เจอหินแล้ว นะครับ เอางี้เดี๋ยวเราสร้างตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่แหละมีน้ำด้วยเนี่ย ดีเลย ทำไมน้ำมันใสจัง โอเคนะผมก็ลง texture pack ไปนิดนึงมันก็เลยกระตุก นี่ครับ โอเค texture pack นี้นะครับ ใครอยากได้นะครับ ก็เสียใจด้วยผมแชร์มาจากในคอม ผมแชร์มาจากในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เสียใจด้วยนะครับ ถ้าใครมีคอมพิวเตอร์ก็ลองไปหาดูนะครับ จะทำได้นะครับ อันนี้ผมแชร์มาจากคอมพิวเตอร์นะ ไม่ใช่สิ ผมไม่ได้แชร์ออกมาจากคอมพิวเตอร์ ผม เอาผมแตกไฟล์เอา นะครับ ใครแตกไฟล์ไม่เป็นก็ไม่ต้องโหลดนะครับ โอเค แล้วก็จะ สร้างบ้านหลักปักฐานอะไรไว้ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันไม่ต้องใหญ่มาก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเดินเข้าบ้านยากนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากพอประมาณนะครับบ้าน โอเคนะครับ เราก็กำลังสร้างบ้านนะครับตอนนี้ เราจะทุบดินตรงนี้ทิ้งนะครับ เพราะเราจะใช้ทรายนะครับ มาเป็นหลังคาบ้านนะครับ เราจะได้ไม่เปลืองดินในการสร้างบ้าน บล็อกที่เกิดมานะครับ จะมีสองบล็อกนะครับ ที่มา มาก่อนทุกบล็อกนะครับ ก็คือ อ่ะถามไงบล็อกไหนมาก่อนนะครับ ผมรู้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ มันมันจะมีสองบล็อกนะครับ บล็อกที่เก่าแก่มากก็คือบล็อกหินกับบล็อกหญ้านะครับ เก่าแก่มากเลยนะครับบล็อกหินกับบล็อกหญ้า โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ได้ทรายมาทำเป็นกำแพงบ้านแล้วนะครับ ต่อมานะครับแล้วก็ วาง วางวางได้ไหมเนี่ย โอเควางได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ ลักษณะบ้านก็จะเป็นแบบนี้เลย มันจะเปิดหลังคาตรงกลางเอาไว้นะครับ ให้มันส่องแสงสว่างนะครับ ให้มันส่องแสงตรงกลางบ้านนะครับ มันจะได้ ไม่มืดเกินไปนี่ครับ อันดับต่อไปนะครับ ก็เราจะมาคราฟของกันนะครับ โอเคนะครับ เราได้ ของแล้วนะครับ เราก็จะวางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอันดับแรกทำเตาเผาก่อนนะครับ เราจะได้มีท็อตนะครับ อันดับแรกขุดหินมาก่อน สวยนะบล็อกเนี่ยเอาจริงๆ สวยมากเลยนะครับ ต้องการแปดก้อน โอเคครบ ตอนนี้ก็วางเป็นดินเป็นหินเป็นทรายไปนะครับ เราจะได้ไม่ตกหลุมเนาะ โอเค ทีนี้ก็ครับเตาเผา เรียบร้อย ต่อไปนะครับก็เอาไม้ ไม้เผาไม้ได้ไหมเนี่ย ไม้เผาไม้ไม่ได้ ต้องต้องไปเอาแบบ พวกไม้สติ๊กมานะครับ ตอนนี้มันยังไม่มืดนะทุกคน ถามว่าท่าเต้นผมหายไปไหนนะครับ มอดมันเวอร์ชันเก่านะครับท่าเต้นมันก็เลยหายไปตามที่ เห็นนะครับ เราต้องการไม้ก่อนที่มันจะมืดนะครับทุกคน เราต้องการไม้ก่อนที่มันจะมืดนะครับ นี่นี่มันจะสิบนาทีแล้วผมผมยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย โอเคนะครับเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ เจ้าไก่มาเป็นอาหารให้ฉันซะ มาเป็นอาหาร เจ้าแกะ เจ้าแกะน้อย ตายซะไอ้เจ้าแกะน้อย ฉันจะฆ่าแกด้วยมีดอิโต้ขนไก่ของฉัน ยี่ ย่า จะตีเหรอจะไฟเหรอ แม่แกหายไปแล้ว น่าไปเลยไปหาไปหาแม่แกนู่นไป ย่า ขอให้โชคดีนะแกะน้อย โอเคนะครับเสียงผมเบาหรือดังอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ ผมว่าแค่นี้มันก็น่าจะพอเพียงกับบ้านของเราในการอยู่รอด วันหนึ่งแล้วนะครับ โอ้ยขี้เกียจเดินเข้าประตูบ้านนะครับเดี๋ยวซอมบี้มัน มานะครับโชคดีผมทำอันนี้เอาไว้นี่เรียบร้อย ต่อมานะครับก็รีบเผาเลยนะครับก่อนที่มันจะมืดแล้วก็รีบทำประตูเลยนะครับก่อนที่ ผิดอันผิดอัน ก่อนที่ซอมบี้มันจะมานะครับ โอเคตอนนี้เราก็จะวาง ตรงนี้ก็ วางอย่างนี้นะครับ โอเค นี่ครับเราก็จะได้เป็นทาง เข้าบ้านแล้ว ที่เหลือไม้ไม้ที่เหลือของผมนะครับผมก็จะมาทำ เอาระบบไฟ ทีนี้ มันมันก็เริ่มมืดแล้วนะครับเอ้ยมืดมองไม่เห็น โอเคนะครับแล้วก็ครับทอดมานะครับแล้วก็ปักเลยเรียบร้อย ปักเลยเรียบร้อย ปักไว้มุมบ้านอีกอันนึง ปักไว้ ปักไว้หน้าบ้าน ยังทันอยู่นะครับ ปักไว้ บนบ้าน อะไรบฟวย แล้วก็ ล็อกประตูบ้านเรียบร้อยนะครับ โอเค ทีนี้ก็ ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับกับ Minecraft คลาสที่หนึ่งนะครับ คงจะใช้เวลาตัดต่อนานนะครับ ก็กว่าจะตัดต่อได้ก็น่าจะนานนะครับ โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนะครับ อย่าลืมล่ะ ไม่กดแล้วไม่ ไม่กดแล้วไม่ให้ดูนะ โอเคบ๊ายบายครับ โอเคเนาะกดตรงนี้